สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ ที ซี แบม ครับในรายการ All Area ครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาฮะมาที่นี่เลยครับกับห้าง Promenada Resort Mall ครับเพราะว่าที่นี่นะฮะเป็นที่จัดงานนี่เลยครับกับ Festmaster Presents เชียงใหม่ Jazz Festival ครั้งที่ สี่ นะครับใครที่ดูรายการ All Area นะฮะที่ได้มาถ่าย Jazz Festival ครั้งที่แล้วเนี่ยจะสังเกตได้ครับว่าพี่ฝ้ายเนี่ยเป็นคนมานะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ดูเทปแล้วรู้สึกโอ้โห งานนี้ผมจะพลาดได้ยังไงก็เลยแย่งพี่ฝ้ายมา <laughs> ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาสัมผัสด้วยตัวเองเลยครับงานนี้ไม่ธรรมดานะครับแค่ศิลปินที่เขียนอยู่ด้านหน้านี่ก็อลังการมากๆเลยนะครับแบบดังแบบ international เลยครับมีมาร์ตินเทเลอร์มารินมอร์เทนเซนนะฮะแล้วก็รวมถึงศิลปินไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่โก้แซกแมนนะครับ อี ที ซี แล้วก็ Soul After Six บรรยากาศด้านในนี่ก็เริ่มจะคึกคักกันแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าตอนนี้อากาศนี่เย็นสบายสุดๆนะครับเหมาะกับการฟังเพลงแจ๊สอย่างยิ่งเลยงั้นอย่ารอช้าเราเข้าไปด้านในกันเลยครับ แจ๊สคอนเสิร์ตนี่ก็มีเพลงมันเหมือนกันนะฮะถ้าใครที่เต้นจนรู้สึกว่ากระหายน้ำก็สามารถมาบูธนี้กันได้นะครับกับ Warm Up Bar ครับเขาก็มีเครื่องดื่มหลากหลายนะครับสามารถมาแล้วก็รับประทานกันได้ครับผม
Our level was that you had.
โอ้โห มาเจอหนึ่งร้านนะฮะสะดุดตามากๆเลยนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นหน้าตาน่าทานมากเดี๋ยวคุยกับพี่กันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อคิมครับ
พี่คิมเป็นเชฟเลยหรือเปล่าฮะ
เป็นเชฟด้วยครับ
เอาโหถูกคนแล้วนี่ร้านชื่อว่าอะไรฮะ
ทากายามะครับ
ทากายามะ เป็นร้านญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้ว
เป็นร้านญี่ปุ่นครับ
แล้วความพิเศษของร้านนี้อยู่ตรงไหนฮะ
ก็ความสดของปลาดิบอะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้โหแน่นอนพูดถึงอาหารญี่ปุ่นก็ต้องสดอันนี้ก็มาเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าแล้วมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างครับพี่
แล้วก็ยังมีเขาเรียกยากิโทรินะฮะ
ครับผม
ก็เป็นพวกปิ้งย่าง เป็นเสียบไม้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มีไก่ มีหมู มีเนื้อ
แล้วก็มีเป็น ซูชิด้วยไหมฮะ
เป็น ไม่ซูชิครับ
เป็นโรลด้วย
เป็นโรลครับเป็นโรล
โอ้โห เนี่ยนะฮะ ก็สามารถมาที่นี่ได้แล้วก็มารับประทานอาหารญี่ปุ่นที่พี่คิมบอกเลยว่าเน้นความสด
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ชมแจ๊สคอนเสิร์ตไปนะฮะ บรรยากาศดีเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลิศไปกว่านี้แล้ว ขอบคุณมากครับพี่คิม
ครับผมยินดีครับ
Nothing but a kissing bug. You promised that you'd take my hand and lead me to the preacher man. In the hush of the evening, I rush to my first real romance. To be free and explore the unknown. Like the heartaches when you learn you must face them alone.
สวัสดีครับ Hello,
Hello.
welcome to Thailand.
It's good to be back in Thailand.
Oh, so you you guys have been here before?
Uh, yeah, I, I've been to Thailand now maybe eight or nine times
Eight or nine times.
uh, over over the years, and Alison's been quite a few times.
I, I've been uh, four times.
Four times. That's a lot.
And in fact, Alison and uh, her husband, they were you you were staying quite a bit of time here in, in Chiang Mai last year.
Yeah, we we lived in Chiang Mai for six weeks, Thailand.
I think you guys know more about Chiang Mai than I, than I do.
Well, I don't I don't know about that, but uh, uh, we certainly we love to be in Thailand.
<laughs>
Uh, Alison and I, I got together uh, just a few years ago, and we've we made a couple of albums together, and we have a uh, we have a, a, a new C D out called uh, um, I'll Be Home for Christmas. I've had to remember that on the Hitman label.
Mm-hmm. Uh-huh.
So it's just been released here in Thailand for Christmas as well.
Wow. For Christmas.
Uh, Chiang Mai Jazz Festival is the last of, of our shows.
Mm-hmm.
Uh, we've been in Asia on this trip for uh, one month. We started, <clears throat> we, we played in Singapore, uh, we went to Sri Lanka, we went to Japan, and now we've spent some time in, in Thailand.
Mm-hmm.
We also
Since it's towards the end of the tour, is there anything special for the people of Chiang Mai tonight?
Uh, we're going to play some Christmas songs from the album.
Perfect.
And um, I think because we haven't played here together, we haven't played in Chiang Mai, neither of us have played in Chiang Mai, so
Uh-huh.
so it'll be a nice new audience for us, and uh, we're looking for, very much looking forward to performing for them tonight.
Travel Channel Thailand.
Travel Channel Thailand. Life is travel.
Life is travel.